NewAltis ปี 20 ครับ เบาะดำคอนโซลดำหลุดจองราคาดี 489,000 นะครับ ใครสนใจปี 20 อยากได้เบาะภายในสีดำนะครับ คอนโซลดำแล้วปรับสภาพเสร็จแล้ว เบาะแน่นๆ ตึงๆ สวยๆ ผมเช็คให้ดูละเอียดนะครับ เหมือนกับพี่ๆ มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคา 489 นะ คุณได้ปี 20 ไมล์แค่110,000ใครสนใจผมรีวิวให้ละเอียด สนใจอยู่อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นี่วันนี้ครับวันตรุษจีนวันไหว้นะครับวันอังคารที่ 28 ครับมกราคม เดี๋ยวมีไหว้ตรุษจีนกันนะเขาว่ามาจัดตรงเนี้ยนะทั้งสาขา 1 และสาขา 2 มีไหว้นะครับแต่วันนี้ผมมีอัลติสครับรถสวยน่าใช้หลุดจองมาให้พี่รับชม ใครกำลังมองหา Altis 1.6 รุ่น G ปี 2020 ครับ ที่เบาะภายในสีดำ คอนโซลสีดำ และราคาโคตรดีเลย 489,000 นะ ต้อง ใช้คำว่าเสียดายดีกว่า คันนี้นะครับ ลูกค้าสกอร์ AA นะ แต่จัดไฟแนนซ์และไม่ผ่านนะครับ มีติดค้ำเสียของธนาคาร KKP ต้องขออภัยท่านลูกค้าด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสของท่านต่อไปครับ ใครกำลังมองหาครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 นะครับ คันนี้เหมาะเลยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ เรียกได้ว่าปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปล้างอีกรอบนะครับ ก็พร้อมใช้แล้วนะ เปลี่ยนของเหลวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ ครบเลยนะครับ รถสวยน่าใช้แบบนี้ ใครสนใจทักมาหาผมได้โดยตรงนะครับ 065 951 3374 Line @pek152 มีแอดนำหน้านะสำหรับ ID Line ครับ คันนี้ครับ New Altis 1.6 รุ่น G ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลนะครับ ไมล์ก็ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะ รับกันได้เนาะประมาณ100,000นะครับ แต่ราคาดีครับ ต้องบอกงี้ครับ ไมล์ประมาณ100,000เนี่ย บางทีปี 19 เราก็เจอกัน 499 แล้วใช่ไหมนะครับ แต่คันนี้นะครับ นายผมเคาะราคาให้พิเศษครับ 489,000 นะ ย้ำนะ 489,000 แล้วคุณได้ปี 20 เบาะดำนะครับ ต้องเรียกได้เลยว่ามาคันเดียว เพราะตอนนั้นนะครับคลิปลงอ่ะ ยังไม่ถึง คลิปจบยังไม่ถึงชั่วโมงเลยลูกค้าจองแล้วนะครับดังนั้นคันนี้มาไวไปไวแน่นอน ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะ ยิ่งช่วงเนี้ยครับต้นปีรถมันปรับราคาขึ้นด้วยนะครับ แต่คันนี้คุณยังได้ราคาเก่าคือ 489,000 ครับไมล์100,000นะครับได้ปี 20 เบาะดำนะครับเป็นโฉมน่าใช้ครับ TNGA โฉมแรกนะครับอึดถึกทน maintenance ง่ายๆนะครับยังไงก็ต้อง Altis นะครับเป็นรถสามัญประจำบ้านได้เลยนะครับใครชอบเบาะภายในดำครับคอนโซลดำเครื่อง1,600คันนี้อย่าพลาดนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,300นะย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,300 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ครับสำหรับท่านที่เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ก็จะผ่อน 7 ปีนะผ่อนประมาณ 8,100 มาเริ่มต้นด้านหน้าครับโคมไฟครับคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนี่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับมีไฟ daylight และ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับก็จะมีขีบโครเมียมด้านๆแบบนี้นะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับทะเบียนนี้ไปเลยนะไม่ได้แบบเปลี่ยนทะเบียนอะไรนะครับ1017ครับสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆนะครับมีแมลงนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้อากาศเย็นนะครับวันช่วงนี้อากาศเย็นแต่สันเหลี่ยมคมสวยๆเลยนะครับคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนโป่งซุ้มล้อด้านข้างครับแนบชิดสนิท ล้อแม็ก16 นิ้วครับได้ยางดันลอบ20ปี23นะครับยางดันลอบปี23สันเหลี่ยมคมสวยๆนะสำหรับตัวโป่งซุ้มล้อนะครับดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นี่สันเหลี่ยมคมประตูนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้มนะไม่มีรอยชนหนักใดๆนะครับซื้อรถมือสองทั้งทีนะคุณมาซื้อกับเพชรยนต์นะครับรับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับโป่งซุ้มล้อหลังก็แนบชิดสนิทนะครับล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆนะครับอันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วเหลือเปลี่ยนพวกของเหลวนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำยาหล่อเย็นอะไรแบบนี้เนาะเติมให้มันเต็มนะครับก็พร้อมใช้พร้อมขับแล้วเบาะดำสปาเสร็จแล้วใครสนใจคันนี้ครับได้เบาะดำได้คอนโซลดำ 489,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,300 สนใจนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ได้เลย 0659513374 ครับด้านหลังครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางนะอันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วนะครับติดเดิมๆนะจากโรงงานนะครับนี่ โครเมียมลากยาวซ้ายไปขวานะครับไฟท้าย LED นะครับคันนี้รถสวยสภาพดีครับได้เบาะดำนะครับแล้วก็ ใครอยากได้นะครับปี 20 แต่ราคาเท่าปี 19 คันนี้เลยท้ายครับตัวล็อกเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ นะครับเป็นตัวล็อกไฟฟ้านะครับเปิดได้3จุดคือตรงเนี้ยสลักข้างในนะครับแล้วก็ ตรงปุ่มข้างหลังนะครับแล้วก็กดค้างที่รีโมทครับนี่ไฟท้ายของแท้ของเดิมครับไทโคอิโตะซิลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆครับด้านหลังตรงนี้นี่สวยๆแบบนี้นะใครสนใจนะครับ New Altis ครับได้ปี 20 เบาะดำคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนด้านหลังสภาพดีนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะเดี๋ยวผมมีคนมาตรวจรถให้ด้วยนะครับ274 จุดนะครับบอดี้ภายในนะครับบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะสปอตเมนอาร์คครับด้านข้างนะครับข้างบนตรงนี้เรียบๆนะครับไม่มีชนมาสีข้างในด้านๆเดิมๆรูระบายอากาศนะสภาพดีนะครับสภาพดีคันนี้รู้สึกว่าเคยถ่ายไปแล้วทีนึงนะตอนนั้นแรกรับอันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเหลือแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวนะจุดประสงค์ที่จะเอามาถ่ายคันนี้ก็คืออยากให้พี่ๆรู้ว่ามันหลุดจองมานะครับแต่จริงๆเคยถ่ายไปแล้วแหละสภาพมันดีนะครับสบายใจได้คันนี้เคยถ่ายไปแล้วตั้งแต่มันเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างนะครับนี่ ด้านหลังครับ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงล้อสำรองนะครับอยู่ครบๆนะครับด้านหลังตรงนี้ก็ด้านๆเดิมๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ นะครับมีคราบเลอะๆนิดหน่อยนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับใครสนใจนะครับ New Altis ครับปี 20 ได้ไปไม่ผิดหวังครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับนี่ด้านข้างนะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับแล้วก็บอดี้ฝั่งนี้สวยกริบครับสันเหลี่ยมคม สวยๆเลยได้ยางปี 23 แล้วนะครับใช้งานต่อเลย 2-3 ปีต้องมีนะครับใครสนใจ newaltis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 นะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังไมล์กำลังดีไมล์ประมาณ100,000นะครับไมล์ประมาณ100,000ครับไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ 489,000 ฟรีดาวครับผ่อนเพียงแค่ 8,100 บาทตลอดสัญญาผมมีบริการจัดไฟแนนซ์1บ้านทั่วไทยนะครับคุณอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหานะครับตรงนี้เปิดแบบ Smart Entry ครับแต่เปิดนะเป็นแบบเขาเรียกว่า Keyless นะครับภายในนี่นะจุดเด่นเลยของตัวนี้คือภายในสีดำภายในสีดำเบาะ bucket seat ผิวสัมผัสเป็น soft touch แล้วนุ่มๆนะครับมีรูระบายอากาศแบบนี้นะครับเบาะมันเนี่ยนุ่มๆผิวสัมผัสเดียวกับพวกแคมรี่นะครับใครสนใจนะครับ New Altis ที่คอนโซลดำเบาะดำครับมาคันนี้เลยคันเดียวแล้วนะเพราะอีกหนึ่งคันเนี่ยไมล์เท่ากันเนี่ยราคาเท่ากันเนี่ยลูกค้านะครับ จ่ายเงินซื้อสดไปแล้วนะครับมา เข้ามา2คันอ่ะนะเข้ามาวันติดๆกันเลยนะครับแล้วคันเนี่ยจริงๆมาติดจองก่อนอีกนะแต่ลูกค้าไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับอันนี้ผม ใช้คำพูดว่าผมเสียดายแทนเขาเลยนะครับสกอร์ A นะแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านไปติดค้ำเสียนะครับไม่เป็นไรมาถือว่าเป็นโอกาสของท่านต่อไปนะครับนี่เสียงดังแอร์เย็นนะสำหรับวิทยุขออนุญาตปิดก่อนวิทยุตรงเนี้ยคุณสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify อะไรต่างๆได้ครบเลยนะครับแอร์ครับเป็นปรับดิจิตอล auto นะครับแบบอัตโนมัติแบบนี้ นะแอร์ปรับดิจิตอล auto นะครับ มีตรงนี้ปิดแอร์หลังนะอันนี้ผมปิดแอร์หลังอยู่นะถ้ากดตรงนี้มันคือเปิดนะครับถ้าเปิดไฟต้องไม่มีนะครับมีไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรต่างๆให้ครบเลยครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้รับสายวางสายนะครับนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์101,000 102,000นะครับ ตรงนี้ครับเกียร์อัตโนมัติ Super CVT-I นะครับ change แบบ Fuel Shiftronic แบบนี้ได้นะแบบขึ้นเขาอะนะครับแล้วก็มีการลื่นไถลตรงนี้เป็นที่วางของกระจุกกระจิกนะครับกุญแจ Smart Entry ครับนี่กุญแจ Smart Entry ที่บอกไปกดค้างเปิดท้ายได้ครับคอนโซลดำเบาะดำเบาะข้างๆคุณดูนะโคตรแน่นโคตรตึงนะสภาพโคตรดีครับอันนี้เป็นพวกรถผู้จัดการนะมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ครับใครสนใจคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนความปลอดภัยล่ะแอร์แบ็กมีคู่หน้าครับมีเสา A มีเข่าคนขับนะครับแอร์แบ็กมีคู่หน้ามีเสา A มีเข่าคนขับแล้วกระจกนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่า one touch เนาะก็คือ auto อ่ะทุกบานนะครับกระจกเป็น auto แล้วถ้าเป็นโฉมเก่าอ่ะกระจกมันจะ auto แค่ด้านคนขับนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นะครับโฉมนี้โฉม new นะครับใครสนใจนะครับ New Altis โฉม new แบบเนี้ยมันจะมีข้อดีเพิ่มมาก็คือช่วงล่างเป็นปีกนกคู่ครับ Double Wishbone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเป็น TNGA นะครับและแอร์หลังมีให้แล้วกี้เราไปดูข้างหน้านะครับน่าใช้เนาะดูสวยงามคอนโซลดำเบาะดำนะครับแล้วคุณไปดูข้างหลังมั่งโอ้โหโคตรสะอาดครับคุณดู นะเบาะหลังแน่นๆตึงๆครับได้สีดำนะมีรูระบายอากาศแบบนี้เวลามันร้อนอะไรเงี้ย จอตากแดดเนี่ยมันจะระบายอากาศได้ดีขึ้นและผิวสัมผัสมัน soft touch แล้วนะหนังดีขึ้นกว่าตัวเก่าเยอะนะครับผมบอกเลยนะครับแล้วก็นี่เข้าไปข้างในนะครับมีแอร์หลังนะครับแอร์หลังนี่ผมเปิดอยู่นะครับถ้าเรากดไอ้สีเขียวหายมันคือเปิดแต่ถ้าเรากดให้มันมีสีเขียวขึ้นตรงรูนั้นน่ะมันจะตรงปุ่มนั้นน่ะมันจะปิดอันนี้ผมเปิดอยู่นะแอร์ก็ออกมานะครับมีแอร์นะครับมีแอร์หลังนั่งสบายครับเข่าไม่ติดคุณดูนะเหลือเยอะนะครับเหลือเยอะเลยนะครับประมาณ1 2 3 4 3กำปั้นกว่าๆนะครับข้างบนครับ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะครับใดๆนะครับสะอาดสะอ้านครับรถสวยพร้อมใช้คันนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวรอเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับล้างใหม่อีกรอบนึงนะแล้วก็ เช็คช่วงล่างเช็ค เรื่องของพวกล้อนะเช็คเบรกก็พร้อมปล่อยแล้วนะครับสนใจมาซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ 489,000 นะแอร์แบ็กข้างหลังมีซ้ายขวาหลุดจองมาครับคุณดูนะพื้นที่ขาเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับนั่งสบายครับอึดๆถึกๆทนๆเรียกได้ว่าเป็นรถสามัญประจำบ้านนะครับใครอยากได้รถสามัญประจำบ้านนะครับไว้ใช้สักคันนะครับ maintenance ง่ายๆนะครับขนาดกลางๆนะไม่ใหญ่ไปนะแล้วก็ไม่เล็กไปนะครับคุณมาเล่นอัลติสได้เลยรถสามัญประจำบ้านที่คุณควรจะมีสักคันหนึ่งนะแล้วโฉมนี้ข้อดีที่บอกไปนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วไม่ใช่แบบคานแบบตัวเก่านะครับเป็นโครงสร้าง TNGA นะครับแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota โฉมแรกของ Altis และเป็น Altis โฉมแรกครับที่มีแอร์หลังได้ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยน่าใช้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้ครบ คันนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังครับสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามา 065-951-3374 ครับ LINE ครับ @pek152 มีแอดนำหน้าด้วยมาเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเดี๋ยวเข้าไปดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันดีกว่านะครับ ที่บอกไปเนาะเดี๋ยวจะมีคนมาตรวจรถเนี่ย274 จุดเขาตรวจตรงนี้ด้วยนะครับแบบที่ผมกำลังจะเช็คให้นี่แหละนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานครับตรวจสภาพและประเมินรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate มีใบรับรองครับในการตรวจรถนะซื้อรถทั้งทีคุณซื้อกับคนที่ดูรถเป็นดีกว่านี่ดูข้างใน นี่ครับหัวน็อตคมๆเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆบนล่าง นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆครับเดี๋ยวดึงนะครับ spot เม็ดอาร์คให้ดูนี่ ให้ดูนะเพื่อให้รู้ว่ามันไม่เคยพลิกคว่ำเขาถามว่าแกะตรงนี้ทำไมให้รู้ว่ามันไม่เคยชนถึงด้านข้างนะครับหรือไม่เคยพลิกคว่ำมาถ้าพลิกคว่ำตรงนี้เขาจะต้องเคาะใหม่เหล็ก3ชิ้นนะคุณดูผมชี้ให้ดูเหล็กเป็น3ชิ้นนะครับแล้วเขาจะ robot มันจะยิงเชื่อมกันเขาเลยเรียกว่าตรงนี้เป็น spot เมนอาร์คบางคนเรียกกระดูกงูนะครับ แล้วก็ดูประตูด้านข้างครับตรงนี้ซีลเดิมๆเรียบๆเดิมๆแบบเนี้ยก็ไม่เคยนะไม่เคยเขาเรียกว่าเปลี่ยนนะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ spot เมนอาร์คข้างหลังรอยหนีบชุบบอดสีอยู่ครบๆครับ spot เมนอาร์คคมๆชัดๆคันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนสวยกริบใครอยากเห็นสภาพเดิมๆแลกรับนะคุณไปดูคลิปประมาณสัก7วันที่แล้วอ่ะ อันนั้นคือแลกรับนะครับคลิปลงไปชั่วโมงหนึ่งลูกค้าโทรมาจองนะครับจัดไฟแนนซ์เสียบบัตรเสร็จปุ๊บสกอร์ A ครับสกอร์ A คือโหดีที่สุดเลยอ่ะนะครับแต่มีติดไส้ในเคยติดไปค้ำประกันให้ใครก็ไม่รู้ซื้อรถของเกียรตินาคินเนี่ยแหละนะครับ KKP นะแต่ ติดค้ำเสียนะครับเขาก็เลย reject มาอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นโอกาสของท่านต่อไปนะครับใครสนใจคันนี้รีบโทรเข้ามาเลย 065-951-3374 นะครับสภาพดีนะเช็คให้ละเอียดรอบคันนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองใครอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A นะครับคุณมาที่เพชรยนต์ได้เลยรถ1คันเราใช้อีก10 ปีครับ15 ปีครับเราคงไม่ใช้อีก2 เดือนครับหรือ2 ปีครับดังนั้นเราซื้อทั้งทีเราซื้อที่ดีไปเลยนะครับคุณภาพดีไปเลยใช้คุณซื้อไปแล้วคุณเอาไปขับอ่ะคุณนอนหลับฝันดีอ่ะนะครับไม่ได้แบบว่ากังวลใจรถจะเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณมาที่เพชรยนต์ได้นะครับแล้วเรื่อง Altis นะ สามารถทักหาผมได้โดยตรงนะครับ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 นะ Altis ผมรีวิวมาน่าจะหลักประมาณพันกว่าคันนะครับรีวิวมาตลอด3 ปีเนี่ยมันน่าจะพันกว่าคันนะแล้วก็ขายมาประมาณ400คันนะครับดังนั้นคันไหนสวยไม่สวยคันไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับผมบอกลูกค้าผมแน่นอนนะครับทักมาหาผมนะผมจะเลือกในใจผมมาอันดับ1อันดับ2อันดับ3ให้นะผมคงไม่เลือกอันดับ10อันดับ20ให้ลูกค้านะครับดังนั้นคุณอยากให้ได้คำแนะนำด้าน Altis โดยตรงอ่ะคุณโทรเข้ามา 065-951-3374 ครับ LINE ครับ @pek152 นะครับถ้าคุณโทรหาส่วนกลางนะเขา random sales ให้แต่ถ้าคุณอยากติดต่อหาผมโดยตรงนะครับคุณโทรเข้ามาเบอร์นี้หรือ Line ID นี้นะครับเดี๋ยวผมตอบแชทรับสายให้เองมานี่เบาะดำคอนโซลดำนะหลายๆท่านชอบ หัวน็อตครับด้านข้างคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่าง สภาพดีมากครับแผ่นเพลทครับเดือน JUN นะเดือน June ปี20นะรถกลางปีนะครับรถกลางปี20นะแผ่นเพลทของเดิมของแท้เดิมๆโรงงานนี่สปอนเมนอาร์คมๆชัดๆนะครับใครสนใจคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 065-951-3374 New Altis ครับปี 2020 สภาพดีนะครับสภาพดีนะครับใครยังไม่มีรถนะเอามาจัดคันนี้ได้เลยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ถ้าเป็น New Altis อ่ะ 1.6G อ่ะคันนี้ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วแหละสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ 065-951-3374 ครับมาดูห้องเครื่องด้านหน้าครับนี่เครื่องยนต์นะครับ Dual VVTi นะครับ4สูบนะแล้วก็ 1,600 ซีซีนะแบตเตอรี่ถ้ามันเกินปีเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับแต่ตะกี้จากเช็คการสตาร์ทก็ชึ่งเดียวติดปกตินะครับนี่หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยเขาเรียกประแจเนาะนะครับทั้งไฟทั้งอะไรเนาะ ปั๊ม 1L1R อยู่ครบนะครับสปอนเมนอาร์ข้างคมๆชัดๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่คุณดูนะคุณดูตรงนี้นี่หัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆครับซีลซิลิโคนข้างเรียบๆสติ๊กเกอร์คำเตือน5จุดอยู่ครบนะครับซีลเรียบๆแบบนี้มันหมายความว่ามันไม่เคยชนจนย่นมานะครับคันนี้ไม่มีจิ้มหน้าจนถึงฝากระโปรงแน่นอนนะครับหัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับเช่นเดียวกับน็อตซอกแก้มข้างในนะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะปั๊ม 1L1R อยู่ครบๆหัวน็อตเดิมๆนะครับใครสนใจนะครับ New Altis สักคันคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังได้ปี 2020 นะครับปี 2020 1.6 รุ่น G ครับรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ไมล์ประมาณ 100,000 นะ 489,000 ฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณ 8,300 นะ 7 ปีนะครับฟรีดาวน์ขอเครดิตดีนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาหรืออยากได้คันอื่นๆนะครับนี่ไฮบริดนะครับไฮบริดสีเทาดำ GR Sport สีดำนะครับตรงนู้นมี GR Sport สีดำนะครับแล้วก็นี่มีไฮบริดคันนี้ติดจองแล้วลูกค้าผมจองซื้อสดไปนะครับไมล์ 55,000 นะลูกค้าจองซื้อสดนี่มีป้ายรอปล่อยอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโฉมแบบเนี้ยนะก็มีไฮบริดนะมีไฮบริดสีขาวอะไรแบบนี้นะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ครับติดต่อเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดรถสวยอัปเดตใหม่แบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ